รีวิวหนังสือ บทเรียนคุณค่าความสุขและการลงทุน ของ วี ไอ หมายเลขหนึ่ง ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร บทที่ หก สอนลูกออมเงินให้โต ไม่ใช่โตไปเพื่อออมเงิน สมการออมเงินให้โตที่คนไม่ค่อยสอนลูก มีอยู่สองเรื่องที่คนไทยไม่ค่อยคุยกับลูกก็คือ หนึ่ง เซ็ก สอง เงิน เห็นด้วยไหมคะ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยค่ะ รักลูกต้องสอนให้เห็นคุณค่าของเงิน แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าสอนยังไง ถ้าไปถามคนส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า สอนให้ออมไง แล้วการออมคือการแค่หยอดกระปุกหรือ มันไม่ใช่ค่ะ ลูกควรรู้ด้วยว่าวิธีการจะทำให้เงินงอกเงย ไม่ใช่แค่หยอดเหรียญทุกวัน แค่นี้ไม่เรียกว่ามีวินัยทางการเงิน อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราให้ลูกหยอดกระปุกวันละบาท คูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็จะได้ สามร้อยหกสิบห้า บาท แต่ถ้าสอนให้ลูกลงทุน หนึ่ง บาท คูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วนำไปลงทุนที่มีผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกคุณก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบสามจุดยี่สิบห้า บาท สมการที่ถูกต้องไม่ใช่จำนวนวันที่ออม เท่ากับเงินที่มีแต่ควรเป็นวิธีการที่ดีเท่ากับเงินงอกงามต่างหาก อย่าทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องยากสำหรับลูก สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งนอกจากบอกหรือสอนลูกก็คือเราต้องทำให้เป็นให้ดู ดอกเตอร์บอกว่าผมมองว่าเราควรปลูกฝังและทำให้ลูกรู้สึกว่าเงินเป็นเรื่องที่ดี บ่อยครั้งที่ผู้ปกครองทำให้เรื่องเงินมันยากสำหรับเด็ก เช่นคุณบอกลูกว่ารู้ไหม เงินมันหายาก ต้องรู้จักเก็บ สุดท้ายเด็กก็มีความรู้สึกว่าเงินมันหายากจริงๆ ซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึก อาจจะกลัวไม่อยากโตไปทำงาน หรือเก็บจนไม่รู้จักใช้เงิน ดอกเตอร์บอกว่าผมอยากให้คุณปรับความคิดใหม่ เงินเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องง่าย คุณเองต่างหากไม่รู้วิธีการ และทำให้มันยาก และนี่คือ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะคะ เขาจะมองว่าเงินหาง่าย เงินเป็นเรื่องง่าย การเงินเป็นเรื่องสำคัญควรถูกปลูกฝังให้ถูกทางค่ะ คุณลองทบทวนสิว่าปัจจุบันคุณยังใช้ผลิตภัณฑ์ใดเหมือนกับพ่อแม่บ้าง ดร.บอกว่าผมว่าต้องมีอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น นี่แหละชุดความคิดที่พ่อแม่ส่งต่อไปถึงลูกโดยไม่รู้ตัว ถ้าพ่อแม่ส่งต่อสิ่งที่ดี ลูกก็จะได้รับสิ่งที่ดี ถ้าแม่ถ้าพ่อแม่ส่งต่อเรื่องที่ไม่มั่นใจ หรือไม่ตรวจสอบก็ทำให้ลูกอยู่กับชุดความคิดนั้นไปอีกนาน เผลอๆบางคนอาจจะคิดแบบนั้นจนตาย สำหรับเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆ พ่อแม่จึงควรศึกษาให้แม่นยำก่อน แล้วค่อยไปส่งต่อให้ลูก ทำเองก่อน บอกให้ลูกออมใช่ไหม ก็ออมให้ลูกดู ออมยังไง มีกี่วิธี ไม่ใช่เราทำหลายวิธีแต่บอกลูกวิธีเดียว บางครั้งการรอให้ลูกโตก็สายเกินไปค่ะ ลูกเราเก่ง Active Income หรือ Passive Income รูปแบบรายได้ก็คือตัวกำหนดชีวิตคน ถ้าลูกรู้ตัวตั้งแต่เด็กว่าตนเองชอบหาเงินแบบ Active Income ก็จะเลือกเรียนในสิ่งที่สร้างรายได้จากการลงแรง หรือลงสมองอย่างคุ้มค่า ลูกรู้ตัวก่อนก็หมายถึงเลือกถูกทางก่อน สุดท้ายอาชีพที่ถูกเลือกก็จะนำเงินมหาศาลมาให้ ถ้าลูกชอบ Passive Income ชอบอยู่สบายมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ จากการลงทุน ถ้ารู้ตั้งแต่ยังเด็กเขาก็จะเริ่มสร้าง อยากโตไปเป็นนักลงทุนสาย วี ไอ ลองศึกษามีเวลามากมีเงินมาก อยากมีอสังหาริมทรัพย์ไว้กินเงินรายได้หรือเปล่า ก็หาวิธีดู นี่แหละคือเรื่องที่พ่อแม่หลายคนมองข้ามค่ะ โตไปเพื่อเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต เกือบทุกครอบครัวมองเห็นแค่เส้นทางเดียวคือ ลูกต้องเรียนเก่ง สอบเข้ามหาลัยดีๆ เมื่อทำอาชีพก็ต้องได้เงินเยอะๆ ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ เพราะพ่อแม่เองก็ถูกสอนมาเช่นนี้เช่นเดียวกัน เราได้รับความเชื่อส่งต่อกันมาหลายรุ่น ดอกเตอร์บอกว่า แต่ผมอยากให้คิดต่อสักนิด โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่องให้เหมือนรุ่นพ่อของคุณ หรือรุ่นของคุณแล้ว เด็กสามารถโตไปเพื่อเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด หากเขาไม่ต้องการทำอาชีพที่เรียนมา แต่อยากเป็นนักลงทุน อยู่กับ Passive Income ไปชั่วชีวิต ก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะบอกว่าถูกหรือผิดได้ เลือกแบบไหนไม่เป็นไร ขอแค่มีความสุข นี่คือ mindset ที่พ่อแม่ควรมอบให้ค่ะ ดอกเตอร์บอกว่าผมคิดว่าเด็กควรโตไปเพื่อเป็นนักเรียนรู้ทั้งชีวิต หน้าที่ของพ่อแม่ยุคนี้จึงไม่ใช่ชี้ทางสว่าง แต่คือสอนให้ลูกคิดเป็นต่างหาก พ่อแม่ที่ดีจะอยู่ข้างๆ รอวันที่ลูกจะจุดตะเกียงของตนเองติด จะดีกว่าไหมถ้าคุณมีส่วนทำให้เขารู้ว่าตัวว่าตัวเขาชอบอะไรและกุญแจดอกไหนที่จะนำพาไปสู่เป้าหมายได้ ขอให้จำไว้ว่าคุณไม่มีทางหาเงินให้ลูกหยอดกระปุกไปได้ทั้งชีวิต คุณต้องสอนให้ลูกคิดวิธีหาเงินในแบบฉบับของตัวเขาเองค่ะ และนี่นะคะในเรื่องของการสอนค่ะ การสอนให้ลูกใช้เงิน เรื่องของการทำยังไงให้ลูกเข้าใจในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเราสอนลูกได้บอกลูก สอนลูกออมเงินให้โต ไม่ใช่โตไปเพื่อออมเงิน mindset ที่ถูกต้อง เขาก็จะเป็นเด็กที่เติบโตมาใช้เงินเป็น หาเงินได้ ทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาได้ค่ะ การที่เรื่องของการเงินนะคะ บางครั้งเราก็ไม่มีวิชาในมหาลัย ในโรงเรียนนะคะ ถ้ามีจะดีมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีพ่อแม่ก็จะต้องสอนลูกก่อนในเรื่องของการเงิน ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วเรามาศึกษาค่ะ เรื่องการเงินและปรับพฤติกรรมใหม่ เปลี่ยน mindset ของเราใหม่ แล้วเมื่อไหร่ที่ดีขึ้น แล้วเอามาสอนลูกต่อค่ะ ในเรื่องของการใช้เงิน ทำให้ลูกไม่ผิดพลาดเหมือนกับเราในอดีตค่ะ ทำให้เขาเก่งขึ้น ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น ตอนนี้นะคะก็มีหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต สื่อโซเชียลต่างๆ YouTube หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายมากๆค่ะ หรือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ อยากที่จะแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้ ก็สามารถที่จะซื้ออ่านได้เลย คลิกได้เลยนะคะ หรือคุณไปซื้อตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีเวลาสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ เอก็จะมีลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับใครที่อยากที่จะสั่งซื้อ มีส่วนลดด้วยนะคะ สำหรับการสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ช่องของเอเองก็จะเอาบทความดีๆ รีวิวหนังสือ mindset ต่างๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จเอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money